ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Landmark Bangkok Hotel วันนี้ผมจะพามากินบุฟเฟ่ปูไข่ดอง ปูไข่ดอง อ่ะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะพาไปห้องอาหารเอเทียม พี่นัดน้องไว้2คน นัดน้องไว้อาจารย์
<laughs>
นะฮะ เห็นไหมผมนัดสาวไว้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับพลอยกับเฟิร์นนะครับ
ะ
Starving Time เรื่องกินเรื่องใหญ่ เอาไปเดี๋ยวพาไปกินบุฟเฟ่ปูไข่ดอง
อุ้ยอุ้ย
พาไปไว้ข้างในป่ะ พี่บอกแล้วว่าตอนนี้มันเป็นกระแสใช่ป่ะ แต่พี่ยังไม่เคยกินแบบปูไข่ดองแบบไม่อั้นสักครั้ง เราเคยกินบ่อยไหม
เคยกินก็โอเคนะ ไม่ได้แบบปลื้มขนาดนั้นแต่ว่ายังกินได้
ไม่ได้ถนัด แต่ว่าก็คือกินได้
เรามาดูรายอาหารของเขามีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็เป็นแบบพวกซาซิมินะฮะ มีซุมมิโซะด้วยนะฮะ แล้วมีอะไรเนี่ยอะไรนี่อะไรหัวปลา
ขาหมูเหรอ
แซลมอนหัวปลา
อ๋อหัวปลา
หัวปลา
แซลมอน
ต้มซีอิ๊ว
แซลมอน
อุ้ยนี่ไงปู
อันนี้เหรอ ขอดูหน่อยฮะ ขอดูหน่อยฮะ อันนี้ไง
อ๋อ เป็นยำมะม่วงด้วย ปกติพี่ชอบกินปะ
พี่แค่เห็นกระแส แต่ก็กินได้บ้าง
อืม
กินได้บ้างใช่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 
เหมือนพวกหนูใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะเราไปดูกันว่ามีอะไรอีก
อุ้ยนี่ตัวนี้ไข่เยอะมาก
แล้วไอ้ตรงเหลืองๆนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันปู
มันปู
มันปูครั้งละ1ตัวต่อ1ท่าน
ปูนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ยนึ่งนมสดด้วย
ปูไข่นึ่งนมสดฮะเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกินอีกนะฮะอันนี้เป็นสลัดของกินเล่นเหรอ พวกอะไรมั่ง
แซลมอน
ไปเราไปดู อันนี้ก็เป็นของปิ้งย่างใช่ไหมฮะ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
มีหมูสะเต๊ะไก่สะเต๊ะแล้วก็
หอยหวานเหรอ
หอยหวาน
หอยปลาต่อ อันนี้ไว้ใส่อะไรล่ะครับ
อ๋อ
ใส่กับไก่
น่ากินนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแฮมใช่ไหมนี่น่ากินนะ
แกมมอนแฮม
ส่วนอันนี้คือ
โอ
โอ้้เฮ้ยโอ้โหแม่งเหมือนเซตเลยโอ้โหมีก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วโซนนี้ก็จะเป็นเค้กชอบกินเหรอ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย เค้กชอบ
จริงเหรอเนี่ยแล้วก็บ่นว่าอ้วนขึ้นไง
เยอะมากแล้วอันนี้ก็เป็นขนมไทย
เอ้ย ไหนคะขนมไทย
อุ๊ยมีขนมไทยด้วย
ชอบกินขนมไทยป่ะ
ชอบวิ
ชอบ
อันนี้คือ
สาคูแคนตาลูป
สาคูแคนตาลูป
น่ากินนะ โอ
โอ้โห้ ดูแบบ
พอ
เออ
เยอะมากๆอยาก
อยากกินยัง
อยากกินแล้ว
แล้ว
อยากกินใช่ป่ะก่อนกินพี่มีเกมอะไรให้เล่นหน่อย
อีกแล้ว
เมื่อเช้าพี่ไปถ่ายช่องเราอะ
อ่ะ
พี่โดนยังไงพี่ก็จำแบบนั้นแหละ
อืม
คือวันนี้พี่จะให้แข่งเกมกันเหมือนกันแล้วก็มีจับฉลากด้วยเอาเล็กๆน้อยๆพอ
เล็กๆน้อยๆได้
เอาเวลากติกาเดี๋ยวพี่ไปบอกที่โต๊ะแต่ของอ่ะพี่เตรียมมาให้แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ลองดู
ต้องเยอะแน่ๆมากับพี่พีทั้งที
มันต้องลองดูเดี๋ยวเราไปเจอที่โต๊ะแล้วไปดูว่าเกมคืออะไร
ได้ค่ะ
นะฮะไป นี่คือเมนูที่พี่เตรียมให้พลอยกับเฟิร์นเป็นเมนูที่เราจะแข่งกันเมนูแรกเลยนะฮะก็จะเป็นซาชิมิครับผมอันนี้ปูเนื้อปูไข่นึ่งนมสดปูไข่ดอง
ซาชิมิ ปูไข่
ซีฟู้ด on ice กติกามันมีอยู่เวลากิน30นาทีทุก10นาทีนาทีที่10กับนาทีที่20จะมีจับฉลากซึ่งจะเป็นตัวช่วยถ้าเกิดมือดีถือว่าช่วยดีไปแต่ถ้าไม่ดีตัวอันนี้พี่ไม่รู้นะพี่ไม่รับผิดชอบด้วย
เอาแล้วขอออกไปไหว้พระข้างหน้าก่อนด้วย
เอาแล้ว
งั้นไปได้แต่เผื่อพี่ด้วยแต่เผื่อพี่ด้วย
ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่เอางี้ชนะมีของรางวัลให้
อะไรคะ
อะไรคะ
ไม่บอกแต่เหมือนจะรู้แหละ
จะให้เลยนะ
เดี๋ยวก็จะเวลา30นาทีเริ่มแล้วบอก พร้อมเริ่มไป เริ่มครับเอาเลยครับผม
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มเลยครับ ตอนนี้เฟิร์นกำลังกิน
กินปู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่รีบเหรอ
เป็นไงปูไข่ดองนึ่งนมสดใช่ไหม
อืม
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดได้ป่ะ
ใช่ค่ะ
แหมจิ้มซีฟู้ดด้วย
ดูดิ
อุ้ยสวยเลยอ่ะ
ปูเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> โหดูไข่
ไข่เหรอไข่เหรอ กูไม่น่าชงให้มึงเลย อ่ะครบ10นาทียัง ครบ10นาทีแล้วครับอ่ะให้น้องจับก่อน
อ่ะพอหยิบเลยอมน้ำมันเหนียวหนืด
เอ้ยทำไมมึง
น่ารักเชียว
อันนี้คือซองจดหมาย
เกลียดเนาะ
หนูเปิดเลยนะ
เปิดเลยค่ะ ได้แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้แหละเฮ้ย
ฝ่ายตรงข้ามหยุดกิน 1 นาที
ฝ่ายตรงข้ามหยุดกินหนึ่งนาที
อย่าพึ่งนะ นี่ ตักอาหารให้ฝ่ายตรงข้าม3ช้อนครับตักให้3ช้อนใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ตักให้จิ้มอะไรบ้างจิ้มอะไรบ้างน่ารักน่ารัก
จิ้มนี้ค่ะ
อ่ะจิ้มนี่นะ3ช้อน หนึ่งช้อนนะฮะ
ของหนูเอาอะไรก็ได้
พี่เอาอันนี้
โอเค
อันนี้ให้จิ้มเองเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อีกอันนึงอ่ะเอาอะไรให้เลือกด้วยอ่ะ
เอาหอยมันเริ่มหอยอร่อย
อ้าว
ได้
อืม
อ่ะค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวให้เรากินต่อจับเวลา1 นาทีด้วยก๊อต เอาเลย1 นาที ให้เขากินเลยครับ
อะไรอ่ะ
หมดเวลาแล้วมั้งพี่พีแต่มัวแต่นั่งแกะปู
ยัง ไม่เป็นไรครับพี่เราใจช่วยอยู่
ทำไมแผงหน้าพี่ลุ้นขนาดนั้นอ่ะ
ได้ยังโอ้โหรออะไรครับไปรุ่น สวย
พี่พีทเหมือนปอบเลย
หมดแล้วนะ ปูไข่นี่ยังมีถึงเดือนประมาณถึงเดือนตุลาใช่ไหมฮะ อ๋อ ก็บอกแล้วไงเนี่ยเป็นสิ่งที่กูจะแพ้เขา
ให้พี่พีก่อนนะ
พี่เอานี้อ่ะ พี่ไปก่อนนะ
อุ้ย
ของพี่ได้จิบยาธาตุสี่ตากิเลนครับคลายกรดลดอาการจุกเสียดจากอาหารไม่ย่อยอันนี้ใช่ไหมครับยาธาตุสี่ตากิเลนของเราได้อะไรอ่ะ
ของหนูเหรอ
ได้คนช่วยแกะปูน
ช่วยแกะปูหนึ่งคน
เฮ้ยป๊อปแกะนะ
มันเหลืออยู่แค่สองตัวเอง
จริง ไม่เป็นไรก็หนึ่งคนพอดีแกะให้น้องกันนะแกะดีๆนะ
โอเค
เห็นไหมฮะดูไซส์นะครับผมซื้อติดบ้านไม่ได้นะครับผม ครับไซส์เนี้ยผมว่าหาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปมีส่วนอันนี้ครับไซส์นี้นะเราสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับผมและร้านสะดวกซื้อมีอู้ลมไม่ขึ้นจริงอ่ะ เขามีสมุนไพรถึง5ชนิดครับมีโกฐน้ำเต้าขิงลูกผักชีลูกกระวานและก็สะระแหน่นะครับซึ่งเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติจริงๆนะครับผมขิงสกัดเข้มข้นด้วยนะฮะ ฝากด้วย เลอ
โอ้โห
ลมแม่งดีมากเป็นเพราะพลอยกับเฟิร์นนั่งตรงนี้ไม่งั้นกูตดแล้วนี่กูอั้นไว้อยู่
ดีแล้วค่ะที่พี่ไม่ตก
หวานไหมคะ
หวานค่ะหวานมากเลย
อิ่ม
อิ่ม
ฮะ
โกงอ่ะพี่พีทโกง
พี่พี ท
เอาตรงมาโกงกูชนะไงช่วยดูดิ กินถึงต่อให้กินในสองตัวนี้กูก็แพ้มัน โอ้ ต่อให้ผมกินสองตัวนี้ผมก็แพ้คุณครับพลอยเฟิร์นครับ
ค่ะ
ขอสรุปนะฮะมองเห็นว่าใครแพ้ใครชนะบอกดิ
พีทแพ้
ต้องบอกก่อนว่านี่มันเป็นแค่มินิเกมเป็นเกมเล็กๆขอให้มันมีเขาเรียกว่าสนุกสนานกันไปนะฮะ ลมมาลม เอารางวัลมาให้น้องเขาเดี๋ยว มา อันนี้ครับผมเอาไปคนละขวดครับผม
ขอบคุณค่
โอ้โห
อันนี้ไปฝากพ่อแม่ได้
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับที่บ้าน อันนี้ฮะก็ให้น้องเอากลับบ้านไปเลยนะฮะทั้งพลอยทั้งเฟิร์นถือว่าเป็นรางวัลที่พร้อมกับเลี้ยงบุฟเฟ่ต์มื้อนี้
เย
ต้องบอกเลยว่า
้ขอบคุณนะคะ
ยาธาตุสี่ตากิเลนเนี้ยเขาอยู่คู่คนไทยมากว่า128
ขอบคุณค่ะ
ปีแล้ว อันนี้คือนานมากๆหลายรุ่นแล้วนะสำหรับคนที่แน่นท้องเนี่ยสามารถลดจุกเสียดได้และก็ลดแน่นท้องได้นะครับอันนี้ก็ฝากเลยนะฮะกับยาธาตุสี่ตากิเลนนะครับแล้วขอบคุณมากๆเลยที่พลอยเฟิร์นมา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยนะคะที่
กินกันที่นี่
ขอบคุณค่ะ
เลี้ยงนะคะ
ครับผมแล้วก็ต้องบอกอีกนิดนึงที่โรงแรมแลนด์มาร์คแบงคอกโฮเทลนะครับผมสามารถมาหากินบุฟเฟ่ปูไข่ดองเนี่ยที่ห้องอาหารเอเทรียมนะครับหัวละถ้าเป็นมื้อกลางวันวันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะครับ 1,600 บาทนะครับเป็นวันอาทิตย์จะ 2,700 ให้พลอยกับเฟิร์นฝากช่องทางของพลอย
ค่ะ
ก็
เฟิร์นกัน
ฝาก YouTube Channel Starving Time เรื่องกินเรื่องใหญ่ด้วยนะคะรายการ Eat Aloud
ค่ะแล้วก็เราจะพาทุกคนแบบไปกินของอร่อยๆตามแบบว่าย่านเด็ดๆตามที่เด็ดๆเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เกลียดหน้าตากล้องกูอะเวลาเขาพูดอะไรสักนิดหนึ่งเขาว่า รีบไปดีกว่ากูเริ่มเกลียดมึงแล้ว
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พีทอีทแหลกและ channel YouTube Facebook follow IG ที่พีท_eat_แหลกกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ผม ไปยัง ไป มาดิรออะไร ไปแล้วไปบ๊ายบาย